หมดกันไปเท่าไหร่ล่ะคะเพื่อนๆ กับเรื่องผิว ทั้งทา ทั้งกิน ไม่เห็นผลเลย เห็นผลช้ามากๆอีกด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆ ทานน้ำวันละแปดแก้วก็ไม่ได้ช่วยค่ะ อันนี้ไข่มุก confirm เดี๋ยวนี้เขามา drip กันหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ดริปผิวกันอยู่นะคะ อาจจะสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ช่วงเวลานี้เราก็เล่นโทรศัพท์รอไปเลยนะคะ เรื่อยๆ นอนเฉยๆ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ใส่น้ำเกลือเจ็บกว่านี้จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้สบายมากนอนเฉยๆเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยมือเบามากๆเลย จะบอกว่าการดริปผิวนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้สุขภาพดีด้วยนะคะ คนเราเนี่ยจะสวยข้างนอกเดียวไม่ได้นะคะ ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกถึงจะสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปค่ะว่าผิวเราจะใสแล้วก็ขาวแค่ไหนนะคะ ใครที่อยากทำสวยแบบไข่มุกนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ Mersi Clinic นะคะ สาขาอนุสาวรีย์หรือว่าสาขาใกล้บ้านไข่มุกในแอบมาดูรีวิวมาค่ะ ทุกสาขาเลยนะคะ ที่บริการแบบนี้อย่าลืมแวะมาทำสวยกันเยอะๆนะคะ